สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปที่วัดร่องเสือเต้น หรือว่าวัดสีน้ำเงินนั่นแหละครับ ชื่อเล่นของเขาฮะวัดแห่งนี้อยู่ไม่ไกลครับผมข้ามสะพานแม่น้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมานิดเดียวครับผมก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอแล้วฮะทางเข้าวัดครับวัดแห่งนี้ฮะลักษณะของเขาครับมีความสวยงามด้วยศิลปะแนวแบบล้านนาครับผมหากใครเคยไปวัดร่องขุ่นครับจะพบว่ามีลักษณะศิลปะที่คล้ายคลึงกันแต่หากเป็นวัดร่องขุ่นครับเขาจะเน้นในโทนสีขาวทั้งหมดขณะที่วัดร่องเสือเต้นหรือวัดสีน้ำเงินนี้จะเน้นในทางสีน้ำเงินล้วนเลยครับผมแล้วก็มีใช้สีทองด้วย รวมทั้งบางจุดอาจจะมีการแซมสีแดงไปด้วยครับ วันนี้ก็จะพาขี่มอเตอร์ไซค์วนรอบวัดให้ดูหนึ่งรอบครับผมว่าบริเวณรอบวัดเป็นอะไรยังไงบ้างครับ ตรงนี้จริงๆมันย้อนศรเนาะแต่ว่าเห็นว่าไม่มีรถนะครับ ก็เลยพาคุณผู้ชมเข้ามาดู บริเวณด้านหลังของอุโบสถฮะก็จะเป็นพระธาตุครับผมก็เป็นที่นิยมของในทรงทางภาคเหนือครับก็จะบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไว้ครับ เช่น พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆครับผมวันนี้พามาวนดูรอบนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเข้าไปดูภายในกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตาม Teddy on Tour ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันทุกวันสวัสดีครับ